ผมเรื่องจำรถคนนะ แม่นยำนะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะนี่นะคะเรามาดูนะคะ อุ้ยแมงทับพลูมาแล้วค่ะพี่มนาพาแมงทับพลูมาแล้วนะคะ นี่นะคะ โอ้ แมงทับพลูเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างแมงทับพลู
โอเคก็ดีขึ้นแล้วนะฮะ
เหรอโอ้โอ้นี่แผลไปทำมาใช่ไหมอืม
นี่เขาเป็นห่วงมากเลยนะ
นี่นะคะโอ้ ต้องต้องต้องหิ้วลงไหมต้องหิ้วลงไหม อ๋อไม่ต้องหรอคะ
เดี๋ยวพยุงได้พอได้
อ๋อพอได้ใช่ไหมแล้วแม่ดาเป็นยังไงบ้างล่ะแม่ดา
อ้าว พี่เฟื่องประคองกล้องไว้เลยเนาะเป็นห่วงมากเนาะตอนนี้
เดินเองได้อยู่เนาะ
เดินได้อยู่เดินได้อยู่อ่ะเอาแล้วหลบนะคะหลบหลบให้เขาเดินนะคะ
เป็นยังไง
ก็
นี่นะ
อย่าเดินเร็วอย่าเดินเร็ว
อย่าเดินเร็วนะ
ตึง
นี่นะคะ
หมดเลยนะเนี่ยผมดูแล้วตึงมากเลยเนี่ย ไม่ใช่แผลนะครับกางเกง
เกงตึงใช่ไหมคะ
ตึงมากเลยเนี่ย โอ้โหดูนะผมว่าเอาตะไคร้มาตัด
วันนี้พรุ่งนี้กลับบ้านได้ไหมเนี่ย ยังไม่เลย
ครับมาถึงแล้วนะครับ
เจ็บไหมแมงทับพลูเจ็บไหม
ไม่เจ็บเท่าไหร่ไม่เป็นไร
โอ้ไม่เจ็บเท่าไหร่เนาะ โอ้ไหนไหนแม่ดาล่ะไหนแม่ดา
กินยาแล้วนอนพัก
โอ้อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนแล้วนั่งก่อน
เป็นไงสบายดีไปเดินไม่สบายเท่าไหร่เจ็บขา
หมอได้ฉีดยาไหมไม่ได้ฉีดนะ
มาทำแผลมาทำแผล
มีได้อยู่นะ
มีแต่มีแต่บนนี้บ่ถ้าภูข้างแถวนี้ไม่เป็นไรบ่
อืม
มันตำอ่ะอันนี้มันขอบชนอันนี้นิดนึง ชนตรงเนี้ยผมเอาทางหน้าลงอ่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วเจ้าไม่เจ็บหรือเจ้า
ที่อก
ยังดีแล้ว
เจ็บที่
เขาบอกว่า
ขอดูแผลหน่อยขอดู
ประคองไว้เลยว่ากันเถอะ
ขอดูแผลหน่อย
ประคองโทรศัพท์
แขนแขนข้อศอกแตกข้อศอกแตก
เพราะว่าแมงทับพลูประคองโทรศัพท์ช่างตั้มไง
เย็บไหมได้เย็บไหม
แต่ก็แตกเนาะ ประคองจนแตกอ่ะเนาะอืมแต่ว่าเขาเป็นห่วงอยู่นะ นี่นะฮะเนาะ
เครื่องใหม่
แล้ว แล้วแล้วแล้วคุณหมอทำแผลให้ใช่ไหม
ใช่
อืมให้ยามาโอ้ยามาเยอะเหมือนกันนะคะ
ไม่ได้เย็บ
นี่นะคะ โอ้นี่นะคะยามาเยอะนะคะ
ให้ยามาทาน
นี่นะคะ ไม่เย็บอืม
นั่งก่อนนั่งก่อน
แล้วแล้วตอนนี้อาการเจ็บอยู่ไหมอาการเจ็บอยู่ไหม
ไปเปลี่ยนกางเกงเลย
แมงทับพลู วันนี้อาการเจ็บอยู่ไหม
ก็เจ็บอยู่
เจ็บอยู่เนาะ
พี่เฟื่องเขาจะมาเฝ้าเนาะคืนนี้เนาะ ขอบคุณพี่เฟื่องครับนะครับพี่เฟื่องจะมาเฝ้าเนาะเพราะว่าแกแกไปห้องน้ำไม่ได้เนาะ ขอบคุณพี่เฟื่องนะครับเนาะพี่เฟื่องวันนี้พี่เฟื่องเขาจะเป็นพยาบาลให้นะ
เพื่อนจะมาดูแล
อ่าจะมาดูแลขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี
พี่แดงไม่ดูแล
ไม่ผมก็ปวดหลังอยู่เนี่ยผมฉีดยาคุณอยู่เนี่ย
เวลาจะเจ็บไข้ได้ป่วยดูแลไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เนาะ
นี่นะคะ น้องแมงทับภูก็ กลับมาจากหาหมอแล้วนะคะ
ขอบคุณมากจริงๆเลยพี่เฟื่องแก
เวลาตอนที่ผมไม่สบายพี่เฟื่องก็มาดูแลอยู่เนี่ย
น่าเห็นไหม
เอาข้าวน้ำให้กินนะ
เป็นนอนหยอดข้าวต้มอยู่ตอนนั้น
แกก็หุงข้าวหุงน้ำ
ไม่กล้าเข้ามาเพราะอะไร
ตอนนี้ก็รู้สึกยังมีอาการชาอยู่นะคะ
นี่
แล้วก็ย่างกับขี่ม้า
ก็ต้องทำอย่างนั้นแหละไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวผมจะไปหามาให้ขี้หมา
ไม่
แบบสด
เจอมาย่างก็ดีหาใบเป้ามา
ย่างขี้หมาแบบ
แล้วก็ต้องเอาใบหาใบเป้าใบเป้า
แดงสวัสดี
หลายคนก็บอกให้นะปูย่างขี้หมานะคะ
ขี้หมาไม่มีเอาขี้หมูเลยไม่มีกระสอบเลย
ทางนี้เขาจะไม่ไปทำกันนะคะ ทางอีสานเนี่ยนะคะ เวลามีการเจ็บป่วยฟกช้ำนะคะ
ตกใจตกใจ
ขี้หมาเพื่อจะให้
แล้วแล้วแล้วคุณหมอให้พักกี่วันคะ
หมอบอกให้
ให้อยู่นิ่ง
นอนเลยนอนเลย
ให้นอนเลยเหรอ
กินยานอน
กินยานอนเลยนะไม่ต้องออกมานะเออห้ามลุกห้ามลุก
เราจะย่างก่อนหาแค่มายกแค่มามาย่าง
มาย่างเลยเหรอ
หามาปลูก
เอาคุณไปซื้อมาแล้วเหรอ
ก็ใบเป้าไงใบเป้ากับขี้หมาแห้งอ่ะ
นะคะตอนตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่ใช่ไหมแมงทับภู
เด้อพี่น้องเด้อไปดูในคลิปช่างตั้มนี่แมงทับภูนะ
ผมชี้ย่างกล้องไงแม่
ที่ตลกเนาะ ไม่รู้ตีลังกากี่ตลบนะช่องกล้องช่างตั้มนะในคลิปช่างตั้มนะนะ
แมงทับภู
เป็นคน
เมื่อคืนนี้ฝันอะไร
ใจหัวใจแมงทับ
ฝันว่าอะไรนะ
ดูเห็นไหมตึงแผลนะครับโอ้โหนี่เห็นไหม
ไม่ผมบอก
ตึงตึงมากเลยเนี่ย
ช่างตั้มบอกว่า
ทับภูบอกตึง
ถ้าภูจะ
ผมว่ากางเกงตึงมากกว่าเนาะ
เนื้อคู่
โอ้เหรอจริงเหรอจะเจอเนื้อคู่เหรอ
เจ็บเจ็บทั้งคู่เลยนะคะหัวเข่าเจ็บ
ฝันเมื่อคืนบอกว่าจะเจอเนื้อคู่นะคะ ที่ไหนได้นะคะ นี่นะคะ
ใจเย็นผมไม่ได้รีบ
เป็นลาง
เนื้อคู่มาทีหลังไอ้ไอ้นี่มาก่อน
ดูคิดดูเนี่ยหนักไม่หนักกางเกงขาดลุ่งลิ่งมาเลยเห็นไหมเนี่ย
อยู่ในไลฟ์สดผมว่าแมงทับภูช่างตั้มทำไมตาผมกระตุก มันเป็นอะไรหรือเปล่าช่างตั้มผมก็บอกว่าถ้าภูจะเจอเนื้อคู่เลย
อืมเอาแล้วนี่นี่เอาแล้วนี่นี่นะคะ
เดี๋ยวก็จะมีสิ่งดีเข้ามา ผมผมมองจากกระจกมองหลังนะโอ้
ดูกางเกงก็รู้แล้วว่า
ตั้มบอกว่ามองจากกระจกมองหลังแล้วใจหายแวบ
ตีลังกาสามตลบเลยเหรอ
ทั้งป้าดาทั้งลุงหว่างเนาะ
หว่างด้วย
เพราะว่ามันเกี่ยวสายเคเบิลไงสายเคเบิลเนาะ มันก็นี่แหละมันก็พลิกเลยแล้วแต่
อืมพลิกเลย
คนดูนะ
นะคะคือจั่วของกระท่อม
แต่ละคนก็ถือโทรศัพท์กันทั้งหมด
เพราะทุกคนอยู่บนรถ
เออก็อยากได้ใครดูอยากมีอะไรนะ
บนหลังคาก็ต้องต้องให้ว่ามันจะสูงไปโดนอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างคะแมงทับภู
ตอนนี้อาการ
มีปวดมีอะไรไหม
ก็มันก็ช้านะครับมันตึงอะ
ใช่
ตึงมันตึง
นะคะกำลัง
เดี๋ยวคืนนี้มันจะยิ่งตึงเพราะมันหนาว
ว่ามัน
ใช่อากาศเย็นเนาะ
หน้าหนาวด้วยนะคะ นั่งห้องน้ำนะคะ จะลำบากนิดนึงนะคะ
คืนนี้แหละมันจะตึงเหมือนที่เสือล้มเท่านั้น
ใช่
ไม่ผมว่ามันตึงแล้วตอนเนี้ยกางเกง
ตึงตึง
ต้องตัดกางเกงทิ้ง
ตึง
เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวด้วยมันจะยิ่งตึงประเด็นน่ะ
แต่เวลาจะเข้าห้องน้ำจะลำบากนะคะ พอแผลจะหายนะคะ
อ่ะมาดูแม่ดาแม่ดาเป็นยังไงบ้างไปหาหมอ
ก็ได้ยาพารากับอักเสบมาแก้
อืมตอนนี้อาการเป็นไงบ้างหายปวด
ก็ยังปวดอยู่เหมือนเดิมค่ะแต่ตรงนี้น่ะบวมเลยนะ
อ๋อ จริงเหรอ
แต่มันอยู่ข้างในเปิดดูไม่ได้
โอ้
บวมมากเลยนะ
เหรอแสดงว่าไปกระแทกใช่ไหม
มันกระแทกกับขอบกระบะเลยไง
อ๋อไปกระแทกกับขอบกระบะ
เพราะว่าไอ้กระท่อมมันดึงกระซากลงเนาะเรานั่งอยู่ในคาน
อืม
มันก็มันก็ดึงลงอย่างแรงเราก็
อืม
เวียงจนโทรศัพท์มันลงไปแบบหลุดออกจากอันนี้แล้วนะเพื่อลงถนนเลยนะ
แม่งกับพี่
อืม
กระท่อมไปแล้ว
มันก็แรงเหมือนกัน
ผมก็อยู่ตรงแปลงผักครับผม
ค่ะ
ไปไว้แปลงผักเนาะ
นี่แหละค่ะเนาะ
ค่ะ แต่ถ้ามัน
ตอนนี้ทานยาหรือยังแม่ดา
กินยามาเรียบร้อยแล้วค่ะพอหมอให้ยามาก็กิน
โอ้เดี๋ยวกลับไปพักผ่อนนะแม่ดาเนาะเอาเลยค่ะย่านิง
รอบก่อนก็มามาหิน
นี่นะคะ เนาะ
เป็นไหม
ก็หลังจากเราทราบอาการนะคะของแต่ละท่านนะคะ มาจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ ทั้งแมงทับพลูนะคะ แล้วก็แม่ดานะคะ อาการก็อ่าเท่าที่เราได้เห็นนะคะ ก็เจ็บนะคะ เจ็บแล้วแม่ดาก็มีอาการบวมนะคะ ตอนนี้ก็คุณหมอให้ยามาทานเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ